สวัสดีครับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับเควินสายเปย์ในช่องเควิน Channel นะครับซึ่งวันนี้นะครับเป็น อี พี ที่หนึ่งอ้าวทำไมหลายคนบอกว่า อี พี ที่หนึ่งพี่เคทำมาตั้งหลาย อี พี แล้ว อี พี ที่หนึ่งของอีกรายการหนึ่งนะครับก็คือเป็นรายการช่องฮาตีดซึ่ง อี พี ที่หนึ่งเนี่ยผมก็ไม่รู้นะครับจะคิดนะครับคอนเทนต์คิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกแต่ก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมทางผู้ใหญ่ใจดีอย่างจ่าบอย jb นะครับอาจารย์บอยของผมนี่เองนะสัมภาษณ์นะครับดราม่านะครับผมปู่มหามุนีนะครับกับคนดังที่ชื่อว่าพี่หมอปลานั่นเองเขามีดราม่าอะไรกันผมไม่สามารถเล่าได้นะครับเพราะว่าผมไม่ได้ไปในเหตุการณ์แต่คนที่จะเล่าได้นะครับก็คือจ่าบอยนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูในคลิปกันดีกว่าว่าปู่มหามุนีเนี่ยเขาพูดอะไรถึงหมอปลาบ้างนะครับในช่วงของฮาตี
สวัสดีครับผมจ่าบอย jb ครับผมวันนี้มาบุกตำหนักปู่มหามุนีนะครับมันมีอะไรที่เป็นกระแสดราม่ากันอยู่ตอนนี้นะครับต่างคนก็ต่างเข้าใจผิดกันหรืออะไรแล้วแต่ผมผมบอกเลยว่าตรงเนี้ยผมเป็นคนกลางนะครับเดี๋ยวอย่างที่บอกนะครับ ผมรู้จักหมอปลามาประมาณเกือบสามปีนะครับนี่ นี่คือเสื้อที่ผมได้มาจากบ้านหมอปลา คือที่มาที่ไปนะครับผมเคยเอาอาหาร นะครับหมูร้อยกว่าโลไปเลี้ยงคนป่วยที่บ้านหมอปลากับน้องชายชื่อนะ ผู้ป่วยที่แม่เขาป่วยอ่าเป็นเกี่ยวกับพวกนี่แหละไสยศาสตร์นี่แหละนะครับไปรักษาที่บ้านหมอปลาทีนี้น้องผมก็เลยชวนไปพี่ไปพี่ชอบทำบุญไปกับผมเอาซื้อหมูซื้ออะไรไปให้คนป่วยที่บ้านหมอปลากินดีกว่าพี่ก็ไปนะครับก่อนนั้นผมรู้จักกับแก อยู่กับแกทั้งวันนะครับแต่แกคงจำผมไม่ได้หรอกนะครับแล้วก็มีรูปมีอะไรแกเมื่อเมื่อวันที่สิบสามมีนาที่ผ่านมาผมก็โทรไปหาพี่น้ำฟ้าว่าเนี่ยผมจะผมมาเพชรบุรีจะไปขอทำคอนเทนต์กับพี่หมอปลาเรื่องพึ่งแกแกก็ไม่ได้อ่านไลน์เพราะฉะนั้นวันนี้มีปัญหาเกิดขึ้นทั้งสองฝ่ายนะครับปัญหาเรื่องอะไรผมไม่รู้นะผมเพิ่งมารู้ข่าวเมื่อคืนปู่มุนีโทรหาผมว่า สะดวกมาไหมมาทำข่าวลงช่องอ่ะถ้าลงช่องดันช่องผมจะมานะครับแต่ผมไม่เข้ามาก้าวก่ายเรื่องใครทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นทางปู่มุนีหรือเรื่องพี่หมอปลานะครับคือทั้งสองฝ่ายเป็นคนที่ผมรู้จักหมอปลาผมรู้จักมาก่อนปู่มุนีก็เคยเคยร่วมงานด้วยกันนะครับนับถือกันพี่น้องนะเพราะงั้นเรื่องทะเลาะวิวาทอะไรจริงๆผมจะไม่เข้ามามามาเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งวันนั้นผมมาทำคอนเทนต์ลงช่องดันเด็กผมที่ถือกล้องอยู่เนี่ยแต่ปู่มุนีก็ยังเป็นน้องผมเหมือนเดิมนะครับผมเรียกใช้ปู่ก็ต้องไปนี่คือความสัมพันธ์ระหว่างพี่น้องนะครับในการทะเลาะวิวาทใดๆทั้งสิ้นผมจะไม่ไม่ไม่มีการทะเลาะนะครับ
ผมบอกก่อนนะ
อ่า
อ่า ตรงนี้ผมในฐานะปู่มหามุนี
อ่า
ถ้าผมผิด
อ่า
ก็ตำหนิผมได้เลย
อ่าเข้ามานี่เลยอ่าอันนี้ปู่มุนีนะเหมือนน้องผมคนหนึ่งนะเคยร่วมงานกันอยู่ใครๆก็เห็นคุณหน้าคุณตากันว่าแต่วันนี้ปัญหาที่น้องผมเกิดกับหมอปลาเนี่ยเอาตรงว่าผมรู้เรื่องเมื่อคืนและไม่รู้รายละเอียดลึกมากกว่านั้นนะครับที่มาวันนี้ถามว่า
เออ
น้องผมอยากได้ข่าวไปลงช่องแล้วก็เขาไม่ได้ทะเลาะอะไรกับผมเขาเป็นน้องผมเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าสองฝ่ายทะเลาะกันเนี่ยผมก็คงเข้าไปยุ่งเข้าไปห้ามฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ได้ได้แค่เป็นคนกลางนะครับอันนี้ปูอ่ะ
ถูกครับ ครับผมก็อย่างที่ผมบอกแหละครับเนาะว่าทุกอย่าง มันมีเหตุและผลของมันแน่นอนครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในรายการเนี่ยนะครับเขาพูดว่าผมเนี่ยติดตังเขาอยู่เริ่มแรกหมื่นสอง
อืม อืมอืม
ครั้งแรกโอนหนึ่งหมื่นครั้งที่สองโอนเอ่อสองสองพัน
อืม
เอ่อหรือว่าผมขอเขาเก้าพันแล้วก็โอนให้หมื่นหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะจะกี่หมื่นผมไม่รู้นะ
อืม
แต่ณจุดปัจจุบันสุดท้ายเขาบอกว่าสองถึงสามหมื่น
อืม
ในเมื่อเรามีการโอนกันถึงสองถึงสามหมื่นมันก็ต้องมีสลิปถูกไหมครับ
อืม
อ่าเมื่อมีสลิปเสร็จต้องเอาสลิปมายืนยัน
อืม
ตอนนี้ทางเราแล้วก็ทางผู้ใหญ่เนี่ยของค่ายผมเนี่ยพี่ก็รู้จักถูกไหม
อืม อ่ารู้รู้
เขาเตรียมเงินไว้หมดแล้วทั้งหมดผมเตรียมไว้สามหมื่นเลย
อืมแต่เราคือคือเรายืนยันว่าเรายอมรับว่ายืมเขามาจะคืนเขา
นะครับคือ ใช่ครับทุกคลิปคือคือทุกคลิปเนี่ยผมบอกทุกคลิปเลยคลิปผมมีเยอะเป็นสิบคลิปผมจะบอกว่าเขาเนี่ยมีพระคุณกับผมตลอดและบอกกับ
อ่าโอเค อืม
เอฟ ซี ทุกคนว่าอย่าไปนะด่าเขา
อืม
เออถ้าด่าด่าผมนี่
อืม
นะครับก็คือความจริงเลยทุกคลิปผมมีแต่วันที่ออกข่าวมาเนี่ยเขาบอกว่าผมเนี่ยไปพูดว่าไม่ได้ยืมเงินเขา
อืม
ผมก็ถึงว่าคุณไปเอาตรงไหนมา
อืม
นะครับนี่แหละสำคัญคุณบอกว่าทางเขาบอกว่าเขามีคลิปโอเคเอาคลิปมายืนยันผม
อืม
อย่ามาพูดกล่าวตู่ลอยเพราะว่ามันจะเป็นการที่ทำให้สังคมเนี่ยดูไม่ดี
อืม
ไอ้ผมอะเสียไม่เป็นไรหรอกแต่คุณน่ะเป็นคนมีหน้ามีตาผมกลัวตรงนี้นะครับแล้วผมก็พยายามบอกว่าถ้าผมติดหนี้คุณผมยินดีที่จะคืนและผมขอ
อืม
เลขบัญชีคุณตั้งนานแล้วแต่คุณไม่ส่งมาแล้วจะให้ผมทำไงอ่ะผมถามพี่พี่ผมไม่ใช่เทวดานะไม่ส่งบัญชีมาผมจะโอนไง
อืม อืม
ถูกไหมในเมื่อคุณบอกว่าผมท้าคุณให้คุณมาเออคุณบอกว่าผมท้าคุณให้คุณมาเอาเงินสดโอเค
อืม
ถ้าสมมุติว่าถ้าผมท้าคุณมาเอาเงินสดแสดงว่าผมมีเงินแล้ว
อืม
ถูกไหมเท่ากับผมไม่ผิดแต่ถ้าผมอย่าไปหากล่าวหาว่าผมท้าคุณมาตีมาต่อยผมไม่มี
อืม
นะครับผมทำไม่ได้ถ้าทำผมผิดสิถูกไหมแล้วทีนี้เนี่ยมันมีข้อพิพาทกับบุคคลคนหนึ่งนะครับที่เอ่ยขึ้นมาในคลิป
อืม อืม อืม
ว่าเออเดี๋ยวกูจะไปอีกรอบนึงครั้งที่แล้วไม่เข็ดใช่ไหม
อืม
เขาพูดมาอย่างนี้ผมก็ตอบนิสัยผมก็รู้ว่าก็มาดิครับแหมถูกไหมนี่คือคอนเทนต์ตลก
อืม เออ
ถูกไหมเออทุกคนจะรู้ดีนะถ้าอยู่ในในคลิปในอะไรผมเนี่ยตรงนี้ชัดเจน
อ่าก็ตอนนั้นผมผมรู้ว่าเป็นใครนะตั้มก็คือกลายเป็นว่าตอนนี้เราเป็นพี่น้องกันคนหนึ่งเมื่อก่อนโอเคตั้มตั้มพูดกันดีเออชื่อเลยกันเพราะเราไม่มีปัญหากันนะครับก็เคยเข้าใจผิดผมเคยเอาผมไปว่าเนี่ยคือทุกคนผมให้อภัยนะครับตั้มก็มาหาผมแล้วก็เอาลูกหลานมาฝากเป็นลูกบุญธรรมผมคือน้องปิ่นนะครับตอนนี้อยู่ในสังกัดในค่ายแต่ตอนนี้คือทุกคนไม่มีปัญหาอะไรกันเพิ่งมาได้ยินข่าวเมื่อวันสองวันนี้เองอ่ะปู่ก็ไม่ยอมบอกผมว่ามีปัญหาอะไรถึงถึงมีผมก็ว่าเฮ้ยมึงจะทะเลาะกันอะไรนักหนาวะ
อืม ใช่ครับเพราะว่าก็ก็อย่างที่ผมบอกครับมีปัญหากันผมบอกกับพี่นะผมคืนนี้ผมคุยลับหลังคุยลับหลังเขาผมบอกกับพี่ไหมว่าผมมีเรื่องกับเขา
พี่น้องกัน อืม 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 อืมไม่บอก
ผมบอกว่าผมสร้างคอนเทนต์
ผมบอก อืมอืม
เขามาหาผมที่บ้าน
อืม
ขอว่าขอให้ไปผมไปอยู่ฝั่งหมอปลาใช่ไหม
อืม อืม
แล้วก็สร้างคอนเทนต์อ่ะแบบเป็นผมแบบแกล้งด่าปู่นะไม่โกรธกันอะไรแบบนี้ผมก็บอกว่าพี่จะไปเหรอผมอย่าไปดีกว่ามั้งคอนเทนต์อย่างนี้มันไม่ดีเดี๋ยวมันจะโกรธกันเปล่าๆนะ
อืม
เออและสุดท้ายมันก็เกิดจริง นี่แหละครับคอนเทนต์นี้ผมต้องต้องสอนกับพี่น้องยูทูบเบอร์ทุกคนด้วยนะห้ามโดยเด็ดขาด
อืม
เอ่อการสร้างกระแสด้วยการแบบมาด่ากันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าโอกาสพลาดเนี่ยคนเราจิตใจไม่เหมือนกัน
รับได้หรือเปล่านั่นเลย
เออมันรับได้หรือเปล่าผมกลัวจะหลุดอะดินี่แหละไอ้ผมมารับได้เพราะผมอยู่ในโซเชียลทุกคนรู้อยู่แล้วเกือบสิบปีนะครับคอนเทนต์พวกนี้ผมชินแล้ว
เออ
นะครับแต่คือคือกับเขาเนี่ยผมก็เตือนตั้งแต่ทีแรกแล้วผมก็ไม่ได้อะไรกับเขานะผมพูดลับหลังคนเนี่ยนะครับไม่ว่าเขาจะไม่ดีกับผมผมไม่เคยไปใส่ร้ายเขานะครับไม่เคยไปคิดว่าเขาไม่ดีผมมารักเขาจะตายนะครับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเขาจะเอาใครมาเป็นพยงพยานหรือจะเอาน้องคนนู้นน้องคนนี้มาผมก็บอกไม่สนใจเดี๋ยวน้องมันเห็นความจริงนะครับมันเห็นคลิปเดี๋ยวมันก็รู้เองว่าใครผิดใครถูกถูกไหมครับผมถึงบอกว่าด่าผมผมไม่เคยโกรธนะจริงไหมผมเคยโกรธ เอฟ ซี เหรอแต่นี่มาด่าลูกเมียผมนะครับเริ่มแรกก่อนนะครับ ด่า นะครับด่าลูกผมนะครับไอ้ใบ้นะครับเนี่ยผมได้ยินชัดเจนแล้วคลิปก็มีนะครับแล้วก็นะครับคนของหมอปลาเนี่ยได้โชว์ลูกนะครับลูกผมนะครับมันก็เลยบวกกับข้อมูลนะครับกับลูกเหมือนกับที่ผมโดนปอทเล่นงานก็คือนั่งอยู่เฉยๆถูกไหมแต่ว่าเอ่อโทนี่เป็นคนพูดผมก็เลยผิดกฎหมายไปด้วยก็ถึงบอกว่าร่วมกันกระทำถูกไหมอันนี้ผมแจ้งความนะครับผมผมแจ้งความไว้นะครับไม่ต้องห่วงฮะเพราะว่าผมต้องเรียกสิทธินะครับด่าผมผมไม่โกรธแต่อย่าด่าลูกเมียผมแม่ผมไม่เกี่ยวข้องนะครับเออเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่ามาบอกว่าเอ๊ะโดนเขาด่าผมไม่เคยด่าพ่อแม่ใครนะพี่พี่เคยดูคอนเทนต์ผมป่ะ
อืม อืมสมัยก่อน อืม
ท้าพ่อมึงดูเนี่ย <laughs> ถูกไหมเออ
อ่าเห็นอยู่เข้าใจอยู่เป็นการที่
จะเออแต่ไม่มีคำหยาบนะครับไม่มีไอ้แม่เย็ดพ่อมึงตายอะไรไม่มีผมไม่เคยด่าพ่อแม่ใครนะครับเนี่ยจะมีคอนเทนต์คือเขาเรียกว่าคัดสรรแล้วคือคำที่สุภาพแล้วไม่หยาบคายแล้วก็ไม่ทะลึ่งนะครับเนี่ยผมรู้นะครับวุฒิภาวะผมมีแต่ทั้งนั้นทั้งนี้เนี่ยสังคมจะชอบอะไรไม่ชอบผมไม่รู้แต่ผมรู้อย่างเดียวคือว่าลักษณะการตอบอย่างเงี้ยมันทำให้สังคมรู้สึกว่าเป็นกันเอง
ในการ
นะครับใครที่ไม่เป็นกันเองใครไม่ชอบก็ไม่ต้องดูจบถูกไหมฮะ
ก็เป็นว่าสรุปก็คือนะคอนเทนต์ของใครของมันนะครับ
ใช่ครับ
ผมมีคอนเทนต์ผมหนึ่งผมมาให้ความรู้ประชาชนพี่น้องประชาชนเกี่ยวกับว่าพวกอาชีพอะไรต่างๆนั่นคือคอนเทนต์ผมแล้วก็การแสดงอะไรต่างๆส่วนการรู้จักคนมากมายเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วเน็ตไอดอลหลายคนที่รู้จักผมผีปุ้งใต้ปู่มุนีก็เคยทะเลาะกันสุดท้ายก็ต่างคนต่างต่างอยู่นะครับแล้วก็มีตั้ม ผู้ก่อการดีก็เคยแบบโอ้โหเอาผมใหญ่ผมก็ให้อภัยนะครับหนักกว่านี้อีกนะครับในเพจของตั้มตั้มก็รู้ตัวดีว่าเขาทำอะไรอยู่แต่ตอนนี้เขาก็โอเคเขาไม่มีปัญหาผมเขาโทรหาผมก่อนวันประมาณสองสามวันก่อนโทรมาหาผมว่าพี่บอยยังช่วยปู่มุนีอยู่ไหมก็เขาเป็นน้องผมนะครับเขาทำงานร่วมกันอยู่ผมเรียกเขาใช้ผมมีคอนเทนต์อะไรผมก็โทรติ้งปู่มาช่วยหน่อยเขาก็มานั่นคือการร่วมงานนะครับการร่วมงานสำหรับพี่น้องแต่ส่วนที่เขาไปมีปัญหาอะไรใครนั้นเขาก็พูดเองได้เลยว่าเขาไม่ให้ผมยุ่งผมก็ไม่ยุ่งอยู่แล้วเพราะว่าผมไม่ยุ่งเกี่ยวกับการที่มาดราม่าประชาชนหรือมาด่าอะไรใครนั่นคือทางของใครของมันแต่วันนี้ที่มันเกิดขึ้นหนึ่งจุดประสงค์หลักผมก็คือต้องการมาดันช่องตัวเองด้วยนะครับเกาะกระแสคนดังนะครับผมเคยนัดหมอปลาไว้ประมาณวันที่สิบสามมีนาแต่ว่าพี่น้ำฟ้าแกไม่ได้อ่านไลน์เพราะว่าเราจะเดินสายไปเกาะกระแส คนมีชื่อเสียงเพื่อดันช่องแล้วก็ผมมีหมู่บ้านยูทูบเบอร์หลายคนที่ผมต้องการดันผมยอมสละชื่อเสียงตัวเองในคลิปที่มันไม่ใครรับไม่ได้ในการจูบนางเอกอะไรมาเนี่ยคือตอนนี้มันสี่ล้านห้าแล้วนะครับก็สามารถเอาลิงก์เอาอะไรต่างๆไปแปะให้พวกเขาได้นั่นคือแนวทางผมคือช่วยคนส่วนปู่มุนีนั้นก็คือน้องคนหนึ่งผมก็ได้ช่วยเขาสมัยก่อนเนี่ยเขาลำบากอ่ะโทรพี่อย่างนี้อย่างนี้ผมก็ให้เพราะว่าผมจำเป็นที่จะให้ผมรู้เลยว่าวันเนี้ยวันใดวันหนึ่งผมต้องการใช้งานเขาในเรื่องการดันช่องหรือผลักดันทีมงานเนี่ยเขาก็มาช่วยผมแล้วเขาก็มาจริงๆนะครับ
ใช่ครับก็คือพูดง่ายๆครับเวลาผมจะไปพี่เขาเรียกตัวผมปุ๊บตูมผมจะไม่มีนะผมคบคนด้วยใจผมไปถึงบอกพี่ค่าตัวผมเท่านี้เท่านั้นไม่มี
ไม่มีครับผมให้เองผมให้เอง
พี่ครับ ผมผมขอแค่ข้าวมีข้าวกินไหมเออนะครับส่วนเรื่องเงินเรื่องอะไรผมไม่เคยพูดผมไม่เอาเลยนิสัยผมไม่ชอบคือผมคบกันด้วยใจแม้แต่วันว่าง
อันนี้เรื่องจริงครับ ฉัน ยัดยัดยัดให้ก็ไม่เอาแต่ผมต้องต้องบังคับโอนเข้าบัญชีให้นี่คือคือตัวเขาหน้านี่นี่เขาพูดถูกนี่พูดเรื่องจริงเรื่องอื่นจริงไม่จริงผมไม่รู้แต่เรื่องค่าตัวเขาไม่เคยเอ่ยปากกับผมผมให้มันเองน้องผมเนี่ยน้องไอ้ตัวเล็กแต่ว่าไอ้ไอ้เจ้าตัวหมูเนี่ยอ่ะพี่อ่าค่ากับข้าวลูกน้องลูก
ๆครับ ครับ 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 ใช่ครับ ใช่
เหตุผลอะไรก็แล้วแต่ ในเมื่อน้องเอ่ยปากผมเคยมีวันนั้นจำได้ไหม มีอยู่ในบัญชีสี่ร้อยหรือหกร้อยนี่แหละพ
ครับ
ี่ส่งให้ดูว่าพี่มีเท่านี้ว่ะ
อืม
พี่ส่งให้เองมากกว่าที่พี่มีเหลือเศษไม่กี่บาทนั่นคือสิ่งที่ผมพยายามให้ที่ดีมาตลอดแล้วก็ดึงเขามาช่วยงาน
ครับ
ส่วนเรื่องหมอปลานั้นนะครับผมไม่ได้มีปัญหาอะไรกับหมอปลาแล้ววันนี้ผมไม่ได้มาอ่าอย่างที่ทุกคนหลายคนเข้าใจผิดว่าผมมาอะไรวะเขาเรียกอะไรเอามาปกป้องหรืออะไรที่ไม่ได้ปกป้องนะครับไม่ใช่ผมขอออกตัวเลยไม่เกี่ยวตอนหน้าตอนหน้าสื่อตอนหน้าทางผมรู้ว่าหมอปลากำลังจะดูผมอยู่นะเดี๋ยวผมลงคลิปไปผมก็ขอบคุณมากที่ที่พอเข้าใจนะครับเราเคยเจอกันแล้วผมเคยไปที่บ้านท่านแล้วอยู่ทั้งวันเลยรถตู้โฟล์ควาเกนสีน้ำเงินนะไปเอาหมูเป็นร้อยกิโลไปเลี้ยงวันนั้นมีน้องผู้หญิงคนหนึ่งที่ร้องเพลงเก่งๆนะครับผมก็ให้ทิปให้อะไรไปหมอปลาก็อยู่กับผมเกือบทั้งวันนะครับวันนั้นแล้วก็พอหลังๆมาผมก็เริ่มเข้าวงการทำเพลงก็เริ่มมารู้จักปู่มหามุนีก็เริ่มเข้ามาหาผมเสร็จแล้วก็
เอาไม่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 
เริ่มงานกันมาตลอดเพราะงั้นตอนนี้ผมมาดันช่องตัวเองบ้างนะครับช่องผมก็เริ่มมีผู้ติดตามขึ้นมาก็ต้องหากระแสเข้าช่องนะครับแล้วก็ผมมาเปิดโอกาสให้กับยูทูบเบอร์หน้าใหม่ เพื่อให้ตามผมนี่แหละผมพยายามเอาคลิปต่างๆลงไปในกลุ่มผมเพื่อดันให้พวกเขามีคอนเทนต์ไม่ว่าคนดังที่มาหาบ้านผมเนี่ยอย่างเฮียตั้มหำสูงอยู่ผมอาจารย์ออสไลซี่อยู่กับผมผีบุ้งใต้ปู่มุนีหรือเนี่ยด้านอีกหลายคนที่รู้จักผมเนี่ยเก่งสยามเงี้ยห้องซองลูฮีผมมีโอกาสได้พวกเขาได้มาที่บ้านผมเนี่ยผมก็เอาทีมงานยูทูบเบอร์มาถ่ายทำเพื่อดันช่องพวกเขานะครับไม่ว่าจะเป็นหนังละครตลกบ้าบอคอแตกอะไรผมเนี่ยก็ทำเพื่อดันคอนเทนต์ตัวเองและก็คนอื่นด้วยฉะนั้นผมจึงอยากฝากบอกพี่น้อง เอฟ ซี ทั้ง เอฟ ซี ผม เอฟ ซี ปู่มุนี เอฟ ซี หมอปลาผมเป็นกลางนะครับเป็นกลางไม่ได้มาเข้าข้างปู่มุนีหรือแบบไม่ใช่ว่าไม่เข้าข้างเลยแต่ว่าเขาคือน้องคนหนึ่งแต่ว่าไม่ได้มาปกป้องหรือป้องกันว่าใครจะมาทำร้ายอะไรแกเพราะนี่ผมผมผมก็คงไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นมาแน่นอนในการทะเลาะวิวาทแต่ว่าเรื่องเขาไปยืมเงินอะไรใครพี่หมอปลาจะมีปัญหาอะไรกันน่ะ ตัดไปเลยครับนะครับผม เอฟ ซี หมอปลาอยู่แล้วนะครับน้องก็คือน้องพอน้องไปยุ่งเกี่ยวกับฝั่งลุงทางนู้นผมก็ไม่สามารถที่ไปยุ่งเกี่ยวได้เพราะหนึ่งผมเป็นข้าราชการไม่สามารถที่จะออกมาประจานประชาชนหรืออะไรทั้งสิ้นเพราะงั้นผมขออยู่ในที่ของผมแบบที่ผมทำคอนเทนต์ของผมแต่เมื่อน้องมีปัญหาอะไรเกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวเรื่องงานเรื่องการผมช่วยน้องได้เต็มที่อยู่แล้วแต่การทะเลาะวิวาทผมขอ bye bye นะครับไม่เอาโอเคนะปู่เข้าใจเนาะ
โอเคครับ
อ่าเรา เอฟ ซีเราพี่น้องผมก็พี่น้องกันเหมือนเดิม
สักยกไหมล่ะ
หงายท้องเลยโอเคสำหรับอ่านี่นะคือยืนยันว่าผมก็เป็น เอฟ ซี หมอปลาเสื้อตัวนี้ได้มามาตั้งแต่สามปีที่แล้วผมจะมานี่กะว่ามาเจอหมอปลาปุ๊บผม เอฟ ซี พี่นะผมไม่ได้มาเพื่ออ่าอย่างที่พวกพี่ๆเข้าใจว่าใครจะมาอะไรหรือเปล่านะครับนี่คือฐานะพี่น้องคนกลางเข้าใจผมนะครับสำหรับคลิปนี้จากลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับเป็นไงกันบ้างครับผมกับในส่วนของ อี พี ที่หนึ่งนะครับกับช่วงของฮาติสนะครับก็คงจะได้ อะไรไม่มากก็น้อยนะครับแต่อยากให้ในส่วนของ คอนเทนต์ตรงนี้นะครับผมเป็นสื่อนะครับผมที่สอนนะครับผมหลายๆอย่างนะครับผมให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับสำคัญที่สุดเลยผมเน้นความสนุกความฮานะครับแล้วก็ความรู้คือช่องผมเนี่ยจะมีทุกอย่างเลยทั้งวาไรตี้ทั้งความรู้ทั้งการสอนทุกอย่างเลยยังไงนะครับผมอย่าลืมนะครับฝากพี่ๆนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็ยังไงมีอะไรนะครับผมคอมเมนต์มาทางช่องนี้ได้นะครับขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์และกดติดตามในช่อง Facebook และ YouTube และอย่าลืมกดกระดิ่ง